โอเค สวัสดีครับนะครับ ก็เจอกับอาจารย์ลักษณ์นะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเอ่อเข้าใช้นะครับตัว labhoon เนาะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งตอนนี้ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แอปนี้จะมีหน้าที่ในการตั้งเตือนนะครับราคาหุ้นนะครับที่คุณชื่นชอบเนาะนะครับ จะแยกกันนะครับระหว่างตัว labhoon Plus labhoon ไอ บี เอ แล้วก็ ตัว labhoon ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใช้งานยังไงเนาะแล้วก็วิธีการเข้าระบบทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังกันให้หมดเลยนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตเข้าไป ใช้ในตัว Google Play นะนะครับสำหรับ Android เนาะ iOS เนี่ยก็ไปใช้ใน labhoon นะครับเออไม่ใช่เอ่อ iOS เนี่ยก็เข้าไปในไอเอ่อตัว App Store นะฮะโอเคงั้นเราก็กด Search เลยนะครับ labhoon เนาะนะฮะ โอเคกดเข้าไปฟึบนะครับก็จะเจอหน้าตานี้นะฮะเราจะเห็นว่า labhoon เนี่ยจะมีถึงสามแอปด้วยกันนะครับอย่างที่บอกนะอันนี้ labhoon อย่างเดียวเลยเนี่ยจะหน้าที่จะคนละอย่างเลยนะครับมันจะเป็นตัวที่เราตั้งตั้งชื่อหุ้นเองตั้งเตือนเองนะครับทำทุกอย่างเองหมดนะครับ แล้วก็ดู fact sheet ได้นะครับแต่ labhoon ไอ บี เอ labhoon Plus เนี่ยมันจะเป็นระบบ auto นะครับซึ่งจะมีเป็นค่าสมาชิกนะนะครับก็จะเป็นพรีเมียมหน่อยนะครับก็สามารถใช้สแกนหุ้นได้หลากหลายนะแล้วก็มี robot สแกนหุ้นให้นะครับเนาะก็จะแยกกันนะครับวันนี้สอนตัว labhoon ด้านบนนะครับอ่ะงั้นเราก็กดเข้าไปนะครับก็ install เลยนะครับนะอย่าลืมนะครับนะครับพอเข้าใช้แล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดให้ดงให้ดาวกันนิดนึงนะครับในเรื่องของตัวการใช้แอปเนาะ <laughs> นะครับ โอเคแล้วก็กด Open เลยนะครับอ่าจะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยใช้หรือยังไงแล้วเนี่ยนะครับให้เรากด Create นะครับในตัวสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับน้ำเงินน้ำเงินเนาะ กดเข้าไปนะครับ Create อีเมลเลยนะครับที่จะใช้นะครับเตรียมอีเมลไว้แล้วเนาะนะครับอ่ะผมขออนุญาตไปใส่อีเมลอีกหน้าหนึ่งนะนะครับ โอเค ฟึบ โอเคครับผมนะ กดปุ่มสีเขียวแล้วเอ้ย พอใส่อีเมลกดปุ่มสีเขียวแล้วนะครับ มันขึ้นมามาอีเมลแบบนี้เคยเจอปัญหานะนะครับเอ่อมันบอกว่าอีเมลเนี่ยเคยใช้ไปแล้วนะครับ แต่เราเหมือนกับเราจำไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือระบบมันมี record ไปแล้วเนี่ย ให้เราทำแบบนี้ครับ กด back นะครับเนาะแล้วก็กดปุ่มสีแดงนะครับเนาะอ่า forget password นะครับ กดทีนึงเนาะอ่ามันจะให้ใส่อีเมลใหม่เข้าไปนะครับเนาะเราก็จัดการเลยนะครับอ่าผมขอใส่อีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ใส่อีเมลไปแล้วนะฮะขออนุญาตนะครับ สักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็เตรียมอีเมลเอ่อตัวเข้าไปที่เมลของเรานะครับ อย่าลืมเข้าไปที่เมลของเรา เพราะว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยนะครับเขาจะส่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตัวโค้ดให้นะครับอ่ะเตรียมอีเมลไว้แล้วเนาะนะครับ แล้วเราก็มาตรงนี้เลยนะครับฟืบตัวนี้ใส่อีเมลแล้ว กดปุ่มสีเขียวอีกรอบหนึ่งปึ้ง นะครับ ฟืบมันก็จะหมุนหมุนนิดนึงนะครับอ่ามันจะขึ้นบอกว่าเฮ้ยให้ไปดูโค้ดนะครับ ให้ไปยืนยันตัวตนกันหน่อยนะครับ เราก็ เข้าไปที่อีเมลเรานะครับ อย่าง Gmail นะครับ ก็จะอยู่ในสแปมนะครับเนาะนะฮะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสแปมดูนะครับเนาะนะฮะอ่ามาแล้วนะครับ แต่ส่วนอีเมลอื่นเนี่ยนะครับ อย่างเอ่ออย่างอื่นอาจจะอยู่ในถังขยะนะครับ หรือ bin ก็ได้นะครับ แต่รู้สึกว่าเมลที่มีปัญหาเลยก็จะเป็น Hotmail นะครับ มันจะระบบจะไม่รองรับนะครับ เพราะนั้นอาจจะต้องไปสมัครอีเมลอื่นมานะครับอ่ะได้มาแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า labhoon Developer นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ นี่ฮะ เราเอาโค้ดตัวนี้นะครับ ไปใส่ได้เลยนะครับเนาะอ่า เพื่อยืนยันตัวตนนะ ฟึบนะครับ โอเค แล้วก็กด submit นะครับเนาะอ่าเมลก็จะมีหน้าที่แค่นี้นะครับเนาะ เสร็จนะครับเขาก็จะให้เราตั้ง password นะครับเนาะถ้าใครใช้อ่า ไอ บี เอ หรือ labhoon Plus คุณก็ตั้งให้มันเหมือนกันนะครับ จะได้จำง่ายนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเนาะนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปตั้ง password นิดนึงนะครับ confirm ทั้งสองครั้งให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับอ่าให้เหมือนกันเนาะแล้วกด submit นะครับ บางคนพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะเด้งว่าไม่เหมือนกันนะครับอ่าพอ set เสร็จแล้วให้กด go to login นะครับฟึบอ่ามันจะขึ้นมาหน้าหน้าใหม่เป็นการ register เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ไปพิมพ์อีเมลของเราเมื่อกี้ที่เราใส่ไว้นะครับ แล้วก็ password โอเคนะครับอ่าเนาะ อ่ะแล้วก็กด login ปึ๊บนะครับอ่าจะเข้าได้แล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแสดงว่าระบบคุณใช้ได้นะครับระบบคุณใช้ได้แล้วนะครับอ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะต่อไปนี้ก็คือจะไปอธิบายวิธีการใช้ในเมนูต่างๆให้นะครับว่าเฮ้ยมันใช้ทำอะไรนะครับอย่างหน้า Home นะครับอ่าเราจะเห็นเนาะนะครับว่าจะเป็นบทความนะครับก็เข้าไปอ่านเอาความรู้กันได้นะครับเนาะเนาะว่ามีเขียนอะไรกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเมนูที่สองด้านล่างนะด้านล่างขอโทษทีนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับนะก็จะบอกถึงเมนู Xbot นะฮะอ่าเมนู Xbot นะครับถ้าใครยังไม่เคยยังไม่เคยใช้เลยเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหน้าโล่งๆนะแต่ถ้าใครเคยใช้แล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาหน้าตานี้หน้านี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับก็ลองพิมพ์ชื่อหุ้นเข้าไปนะครับอย่างตัว อาร์ ซี แอล เนาะนะครับกดเข้าไปนะครับมันจะบอก fact sheet เร็วๆมาให้นะครับอ่าบอก fact sheet มาให้ว่าเอ้ยมันมันเป็นอย่างไรสำหรับหุ้นตัวนี้อ่ะไปอธิบายกันอันแรกเนี่ยนะครับด้านบนนะกล่องด้านบนเนี่ยจะบอกราคาหุ้นเป็น end of day ให้นะครับเป็นกราฟสั้นๆเล็กๆให้นะครับเนาะอ่าอันที่สองเนี่ยจะบอก performance นะครับทั้งสี่ด้านด้วยกันมี growth quality value แล้วก็ momentum นะครับเนาะมันจะดูองค์ประกอบทั้งสี่ก้อนนะครับในการวิเคราะห์หุ้นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็บอกเป็นคะแนนให้คะแนนสูงๆคือดีโอเคไหมนะครับหลักการคือเหมือนเอารถมาแข่งกันนะครับในเรื่องของมุมต่างๆอย่างเช่น growth เนี่ยมันก็จะไปวัดแล้วเฮ้ยกำไรบริษัทเนี้ยดีหรือไม่ดีนะครับเอามาแข่งกันทั้งหมดเลยนะทั้งแปดร้อยตัว เจ็ด แปดร้อยตัวในตลาดในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับแล้วก็ออกมาเป็นคะแนนนะครับอย่าง อาร์ ซี แอล เนี่ยนะครับถ้าคุณดูในแอปเนี่ย เก้าสิบแปดจุดสี่แปด คะแนนนะครับจะอยู่สูงมากนะครับคุณก็ลองเอาไปเปรียบเทียบตัวอื่นดูนะครับ Quality เอง Quality บอกอะไรครับบอกเรื่องของคุณภาพกิจการ อาร์ โอ อี อะไรพวกนี้นะครับเนาะ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ อะไรพวกนี้นะครับเนาะมันก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยคุณภาพกิจการเนี้ยดีมากน้อยแค่ไหนนะครับรู้สึกว่าเงื่อนไขตัว Quality เนี้ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว อาร์ โอ เอ โทษที อาร์ โอ เอ แล้วก็ตัว Cash Flow นะครับเพื่อดูคุณภาพจริงๆว่าบริษัทเนี้ยมีคุณภาพดีหรือไม่ดีนะครับเนาะเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยหุ้ยกำไรเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกำไรมาครั้งเดียวหรือกำไรมาจากการขายหุ้นหรือกำไรพิเศษเนี่ยนะครับเอ่อ cash flow เนี่ยจะตัดออกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้ quality ที่ค่อนข้างเพียวเลยนะครับอ่ะเนาะนะฮะก็คะแนนสูงๆก็ถือว่าดีคุณภาพดีนะครับส่วน value ก็จะบอกเอ่อจะดูพวก พี อี พี บี วี Price per sale นะครับอ่า Price per cash flow นะครับจะดูทุกอย่างนะครับให้นะครับคะแนนสูงๆแสดงว่าถูกนะครับแปลแปลว่าราคาหุ้นตัวนี้ถูกนะครับส่วนด้านล่างเป็นการวัดโมเมนตัมนะครับในรอบ ยี่สิบ วันที่ผ่านมานะครับว่าเฮ้ยราคาหุ้นตัวนี้แรงไม่แรงเนาะนะครับเนาะถ้าแรงแสดงว่าโมเมนตัมดีนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือได้ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับ อาร์ ซี แอล นะครับลองพิมพ์หุ้นตัวอื่นดูนะครับเมื่อเทียบกัน ที ที เอ นะครับเห็นไหมนะครับก็เห็นไหม Growth ก็น้อยกว่า Growth ได้แค่ เก้า คะแนนนะครับ Quality ได้ สิบสาม คะแนนเท่านั้นเองนะครับ Value ได้ สามสิบเจ็ด นะครับ แสดงว่าแพงนะครับ เมื่อเทียบกับ อาร์ ซี แอล นะ แล้วก็ Momentum ได้แค่ หกสิบหก ก็แพ้ อาร์ ซี แอล ทั้งหมดเลยทั้ง สี่ ด้านนะครับ เห็นไหม มันก็จะทำให้เราเนี่ย ดูได้อย่างเร็วๆได้นะครับ วิเคราะห์ได้อย่างเร็วๆได้นะครับ มุมขวานะครับ บอกถึงเรื่องของ พี อี นะ พี อี นะครับ อ่า เป็น เอ็น เอ เนาะนะครับอ๋อสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอ connect ใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ พี อี เนาะอ่ะ ดูของตัว อาร์ ซี แอล นะครับ โอเค สักครู่นะ โอเค อาร์ ซี แอล โห พี อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ พี บี วี ห้า นะครับ เนาะ แล้วก็ growth growth เนี่ย เอ่อ จะเป็น consensus ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ว่าเขาให้ growth ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็คือลบ ห้าสิบหก นะครับ เมื่อเทียบกับ เอ่อ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับ อันนี้จะมองไปข้างหน้าเลยนะ อันนี้เป็นของ consensus นะครับ แล้วก็ target price เป็นของปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าเขาให้กันเท่าไหร่นะครับ อืม ด้านล่างจะเป็น fundamental นะครับ ซึ่งอันนี้พิเศษนะครับ เพราะว่าถ้างบออกภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ระบบมันจะ เอ่อ ตั้งเด้งเตือนมาที่เราเลยนะครับ ว่างบตัวนี้ออกนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ อย่างเนี้ย อาร์ ซี แอล เนี่ยงบก็ออกไตรมาสหนึ่งเนี่ยกำไร สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับเนาะ เติบโต สองหมื่นสามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในช่วงงบออกก็อาจจะ เด้งกันมาเยอะหน่อย บางทีอาจบางคนอาจจะรำคาญต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวไปตั้งปุ่มปิดไว้ให้นะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ อันนี้คือเมนูที่ต่อ fact sheet ให้นะครับเนาะ เอ่อ แล้วไปดูหน้า My นะครับ เมนูที่ สาม กันนะครับ เป็นการตั้งเตือนนะครับเนาะ คนที่ใช้ฟรีจะใช้ได้ สาม ตัว คนที่เอ่อ เอ่อ สนับสนุนนะครับ labhoon ก็จะใช้ได้ สามสิบ ตัวนะฮะ อ่ะ เราไปตั้งเตือนกัน อ่ะ สมมติเรากดพิมพ์ไปว่า อาร์ ซี แอล นะครับ เนาะ ปึ๊บ นะครับ อ่า มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ปึ้ง เราก็กดปุ่มดินสอนะครับ อ่า เราจะตั้งเตือนกันเนาะ ไปดูอธิบายกันนะครับ ทั้ง ห้า criteria นะครับ ตัว alert break high ห้า ดี เนี่ย หมายความว่าอะไร ราคาณ real time มัน break high ในรอบ ห้า วันที่ผ่านมา มันก็จะเตือนเลยนะครับ ถ้าเรากดปุ่มนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ อ่ะ ไปดูกราฟกันนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจนะ กราฟ กราฟอยู่ไหนนะฮะ สักครู่นะฮะ ผมขอเปิดตัว เอ่อ ชาร์ตให้ดูก่อนนะครับ ฟืบ โอเคนะครับ ไม่งงนะ อันแรกก็คือเป็นราคา real time เทียบกับ high ห้าวันที่แล้วนะครับ ถ้ามันถึงมันก็จะเตือนมาเลยนะครับ อ่า อ่ะ ยกตัวอย่างเนาะนะครับ อย่าง อาร์ ซี แอล นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อย่างสมมติในอนาคตนะครับ อ่า สมมติเรากดกดตั้งไปแล้วนะครับ เนาะ มันก็จะหุ้นมันก็แต่ละวันมันก็วิ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้ววันมีวันวันใดวันหนึ่งนะนะครับ มันเบรกขึ้นมานะครับ high เก่าเนาะ high เก่าเมื่อ ห้า วันก่อนเนาะนะครับ สมมติ high เก่าเมื่อ ห้า วันก่อนอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสองห้า พอมันถึงเสร็จปุ๊บ ระหว่างวันมันก็จะเตือนมาให้คุณเลยนะครับเนาะประมาณนี้ คราวนี้เตือนมาตรงไหนล่ะนะครับ เตือนมาตรงนี้ฮะ ในเมนูที่ชื่อว่า Xbot ตัวนี้แหละนะครับ มันก็จะเด้งเตือนมาคล้ายๆแบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นี่นี่นะครับ ตรงช่องแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ย มันก็จะ มันก็เตือนมา ตึ๊ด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 แบบนี้ เราก็จะได้ไปดูได้อย่างทันท่วงทีเนาะนะครับ มันก็จะมีเสียงเด้งขึ้นมาเลยนะครับเนาะ อย่าลืมไปกดเปิดเสียงนะนะครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูด้วยว่าปุ่มเปิดเสียงเนี่ยอะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ ไปต่อนะ กลับไปที่เมนู เมนูตัวนี้นะครับ อ่า กดไปที่ตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เนาะ engulfing ตั้งเตือน engulfing อันที่สองนะครับ มันคืออะไรนะครับ เนาะ อันนี้จะเป็น price pattern แล้วนะครับ อ่ะ ไปดูกันนะครับ นี่นะครับ engulfing เป็น bullish อย่างเดียวนะครับ ราคาลงมาตึ๊ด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 ถ้าแท่งเขียวนะครับ สามารถกบแท่งแดงได้ระหว่างวันมันจะเตือนเลยนะครับ เนาะ จะเป็นแบบนี้นะนะครับ เนาะ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ดูครับว่าอ่ะสมมติ สิบเอ็ดโมงเฮ้ยมันมันเขียวแท่งกบแท่งแดงเป็น engulfing แล้วนะ คุณจะตัดสินใจซื้อก็เรื่องของคุณอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับ เพราะว่า pattern นี้มีโอกาสประสบความสำเร็จในการขึ้นเนี่ย เท่าที่ดูจากในหนังสือที่เขาเขียนนะ ก็สูงถึงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับเนาะอ่าประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ตั้งเตือน Fibonacci นะครับเนาะก็จะเป็น Fibonacci ที่ระบบเนี่ย set ให้นะครับ ผ่านเส้น Fibonacci มันก็เตือนให้เลยนะครับ แต่ขออภัยนะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ของ Fibonacci นะครับ อีก สอง อันที่เหลือนะครับผมชอบมากนะครับ เพราะมันตั้งที่ราคาหุ้นที่เราชอบได้เลยนะครับ อย่างอันแรกเนี่ยนะครับ เป็น alert from price higher than เนี่ยนะครับ ก็สมมติว่าคุณบอกว่า เฮ้ย แนวต้านของตัว อาร์ ซี แอล เนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงไหน อ่า สมมติคุณบอกว่า เอ้ย ถ้าผ่าน ห้าสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ให้เตือนมาที คุณก็ คุณก็พิมพ์เลยนะครับ นะ ห้าสิบเก้าจุดสองห้า เนาะ อ่า นะครับ เนาะนะครับเดี๋ยว iOS รู้สึกว่ามันจะไอตัวจุดเนี่ยเดี๋ยวขอแก้ก่อนนะครับเพราะว่าระบบเนี่ยมันจะยังไม่มีจุดนะเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้นะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับอ่าก็ตั้งแบบนี้นะครับพอมันระหว่างวันมันถึงเนี่ยมันก็จะตั้งเตือนมันก็เด้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับอีกอันนึงนะครับเป็นสายแนวย่อแบบสายย่อนะครับอ่าสมมติคุณบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยมันย่อมาถึงแถวแถวสัก ห้าสิบสี่จุดสองห้า ห้าสิบสี่ ก็ได้อ่ะตัวเลขกลมๆเนาะนะครับคุณก็ไปตั้งเตือนนะครับกดตั้งเตือนห้าสิบสี่นะครับอ่าอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะเด้งมาถ้ามันถึงนะครับระหว่างวันแล้วก็คุณก็กด save นี่นะครับเนาะถ้ามันถึงระหว่างวันมันก็จะเด้งมาแบบแบบแบบนี้อ่าที่เมื่อกี้ที่บอกให้นะครับมันก็เด้งเด้งมานะครับโอเคคราวนี้คำถามคือแล้วอาจารย์ครับลบได้ไหมเพราะแบบฟรีเนี่ยมันได้แค่สามได้แค่ได้แค่สามตัวก็กดลูกศรใหม่เหมือนเดิมนะครับตรงปากกา กด delete นะครับมันก็หายไปเนาะกด delete นะครับนะลองเล่นได้นะครับเนี่ยกด delete ไปนะครับเนาะฟึบฟึบนะครับอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับนี่นะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องมือนะครับเครื่องมือในตัว labhoon นะครับเนาะเพื่อใช้งานให้อย่างเอ่อแบบเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพในการเทรดหุ้นนะฮะนะครับคราวนี้ต้องอย่าลืมนะครับคนที่เอ่อตั้งเตือนเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับไปเอ่อตั้งตรงนี้ด้วยนะครับเมนู setting นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวผมขึ้นมาก่อนนะฮะอย่าลืมไปดูเรื่องของ setting กันนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยโอ้เราลืมนะครับเอ่อไม่ไม่มีเสียงดังให้กดไปที่ notification นะครับเนาะแล้วเลื่อนไปตรงคำว่า more นะนะครับเนาะในใน iOS ก็ไปดูคล้ายๆอย่างนี้แหละ notification นะนะครับแล้วก็หาตัวแอปพลิเคชัน labhoon นะครับอย่าลืมให้มันกดเป็นนี่นะให้มันโชว์ alert แบบนี้นะตั้งแบบนี้เลยนะครับเนาะนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับแอปมันก็จะได้ตั้งเตือนได้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมไปตรงที่เสียงมันนะครับรู้สึกว่าจะอยู่ที่ advanced setting หรือเปล่านะครับเนาะอ่าเป็นไอคอนเป็นตึ๊ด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 ไปดูอ่าเสียงเสียงนะครับเนาะจะให้มันเป็นยังไงนะฟึบฟึบอ๋อให้มันตั้งเตือนแบบลักษณะนี้เนาะเนี่ยก็อย่าลืมไปดูนะครับให้มันมีเสียงด้วยนะครับกันนะอ่า notification notification sound นะครับเนาะเนี่ยก็อย่าลืมไปให้มันกดแบบ sound ไว้นะครับเนาะจะได้มีเสียงนะครับในการตั้งเตือนนะในประมาณนี้โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวแอปพลิเคชันเอ่อตัว labhoon นะครับส่วนใครที่แบบเอ่ออยากสนับสนุนเนาะนะฮะ ทีมงานอาจารย์นะครับเนาะก็สามารถดูรายละเอียดนะครับที่ labhoon plus dot com ได้นะครับถ้าแบบว่า เอ่ออยากจะใช้ตัวที่มันแบบตั้งเตือนได้สามสิบตัวเลยก็มีค่าใช้จ่าย สามพัน บาทต่อปีนะครับถูกมากๆนะครับแต่โอเคแต่ก็คือจะไม่ได้เท่าเอ่อพวกโปรพวกพรีเมียมนะเพราะว่ามีห้อง ไลน์ ห้อง Facebook นะครับห้อง วี ไอ พี กันด้วยนะครับแล้วก็สแกนอย่างอย่างอื่นได้หลายอย่างนะครับในตัวของ labhoon Plus กับ labhoon ไอ บี เอ เนาะนะครับ โอเคนะน่าจะเข้าใจนะ ก็คือแยกกันนะระหว่าง labhoon กับ labhoon Plus แล้วก็ labhoon ไอ บี เอ แยกกันชัดเจนนะครับ โอเคเนาะนะฮะก็ประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะฮะก็อย่าลืมไปติดตั้งกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ